ฮัลโหลยาย
จ้า
สิไปไสเนี่ย
หาขัวกุจ
หาขัวกุจี
ีแดดกะแดดน้องเอ้ย
ป้าดหาขัวจุจีพี่น้อง จะเบิ่งแดดเด้อเนี่ย
แดดไปบ่หอดอยู่นี่
อู้ยแดดคักอีหลีเด้อเนี่ยพี่น้อง อันนี้ขนาดบ่ายสามโมงจะถึงสี่โมงเย็นแล้วแต่ว่าแดดยังอยู่ประมาณเกือบสี่สิบองศาน่ะ
เหงาแล้ว
บ่ทันได้ย่างเลยเหย้าแล้ว
มาหอดปั๊บก็นั่งก่อนแล
เต้
ว
โอ้ใส่อุปกรณ์เจ้า
เอ
โอ้ได้เสียมได้กระแปงป๊าดเอากระแปงมาใหญ่แท้
๊ ก็ยังว่า
สิเป็นตาได้บ่
จะลองหาเบิ่งก่อนอีน้องเอ้ย
ไปโอเคไป
หาไปเรื่อยละ
เออไป
คนบ่มีเนาะ
อืม
หาไปคือรถเองไปเรื่อย
อืม มันจะมีบ่บัดติ
มันสิมีหรือบ่มีบ่มีแต่มันหูเบิ
เอ่อ
งพี่น้อง
ข้อยก็บ่ได้อั่นมาหากุจีแบบหลายสิบปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ลิ้มรสกุดกี่เลยพี่น้อง แต่สมัยเด็กน้อยก็เคยกินอยู่ นี่แหละจ้ะพี่น้องมาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะนั่นมีไอ้จ้อยเห็นละขวยหนึ่งพี่น้อง เห็นแล้วขวยหนึ่งเห็นแล้วขวยหนึ่ง
หาไปเรื่อยละล่ะ
แม่นบ่ล่ะยายมันแม่นบ่มันแม่นบ่ยาย
แม่น
โอ้นี่มันเป็นสีติยาย
จ้า
โอ้พี่น้องเบิ่งซูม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 อืมสีดอกติ
จ้า
อ๋อ
มันเป็นขวยอย่างนี้แหละ
ติว่าแม่นมันแห้งละติยาย
แม่งก็สิขวยตัวมันแดดเนาะ
หือ ติ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เบิ่งว่าสิได้บ่เนาะจ้าเนาะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพอแล้วพอแล้วพอแล้วใส่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ใส่ใส่ใส่ซูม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 ใส่โชว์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 
คือข้าเจ้าแน่ล่ะเอ้ย
ได้จักโตละโชว์เบิ่งใส่ปื๊ดพี่น้อง จุดจีเด้อนี่จุดจีอ๋อเป็น
ดีละตุกตี
เออจุดจีผู้ใดบ่เคยเห็นก็เบิ่งเอาเด้อจ้าเด้อ
จ้า
กุดจีอยู่ในกอง กองหยัง
กองขี้ข้อย
<laughs> กองขี้ควาย
มันหาหมองอยู่บ่มีมันเด้
อืม สมัยก่อนมันหลายๆเนาะยายเนาะ
จ้า
สมัยนี้มันคือบ่มีเหรอ
เขาหากินทุกคน
เขาหากินซุคนติ
จ้า
ได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้ว
โอ้ยบนเนี่ยดอกมันตาย
มันตายติ มันร้อนหลายล่ะวะเนาะยาย
มันห่อนหลายมันดุด
อืมมันร้อนหลายมันก็สิตายเนาะ
พี่น้องเอ้ยหาหยังกัน
เบิ่งใส่โอ้ยพี่น้อง
จิจีโมม
อืมจุจีโมมติ
จ้า
อ๋อกุจีโมมเด้อจ้าเด้อเอาไปจั่งซี้เอาไปเฮ็ดอิหยังกินยาย
เอาขวดตัวน้อง
ติ
เอาขวดแล้วก็กินไป
เออ
ต้องกุดจีหน่อยแหละ
เออหาไป
สามตู้ก็สิเอาไป
ขัวกินกับป่นก็ได้แม่นบ่
ปนก็ได้
จะเชื่อบ่ว่าข้อยบ่ได้กินมาเป็นเกือบสามสิบปีแล้วนี่ อู้ แม่นแล้ว สามสิบปีกว่าปีแล้วมั้งบ่ได้กินนี่ ได้กินแต่ตอนน้อยๆตอนเด็กน้อยอยู่เคยกินอยู่ แต่ก่อนก็มาหาจั่งซี้ล่ะสมัยก่อนเนาะยายเนาะ
จ้า
สมัยก่อนคนหาหลายหลาย
ทุกมือนี่หากินยากแล้ว
อืม
ดินมันแห้ง
นี่เด้นี่เด้ตัวหนึ่งแม่นติ
ดินมันแห้งจ้า
ได้อีกแล้วตัวหนึ่งได้อีกแล้วได้อีกแล้วตัวหนึ่งบัดนี้ ได้อีกแล้วพี่น้อง
โอ้โอ้โอ้หมดหมด
ควายเดียวแต่มันโตมันบ่ค่อยหลายเนาะ
จ้ามันไปเรื่อยมันไปหาดุดไปเรื่อย
อืม
เลิกเลิกเล
เลิกเตะ
ิกจ้า
ได้ได้
ตัวนี้แหละ
โว้ยได้สามตัวหนึ่ง
เจ็บใจเจ็บใจ นั่น
โอ้ยได้ตัวหนึ่งแล้วเนี่ย
นั่นละ
ได้ตัวหนึ่งแล้วพี่น้องได้ตัวหนึ่งแล้ว
ตัวในทำ
ตั้งกล้องไว้ได้ยินบ่พี่น้องลืมเอาไมโครโฟนมา อืม
ไปก้นไป เลิก
มันคือแกนแท้
เกณฑ์ตัวน้องมันเกณฑ์มันเกณฑ์
ฮะ เฮ็ดจังไดมันจะได้กินง่ายๆบัดเนี่ย
โอ้ยมืดสามตุ่ม
โอ้ย
นี่ตัว เอ้ยกินคนเดียวเอ้ยกินสามตุ่มเนาะพี่น้องเนาะจ้ะ
สามโต๊ะก็จะเอาแต่
จ้ะ
ปาด
เอาเวิร์ดมันบ่มีเด้ใหญ่บ่มีเงิน จ้า
โอ้ย ดินมันแกนปวดแม่ไปหาหู้ใหม่ไปหยัง
ไปบ่าใหญ่บ่บ่า ไปสิไปนางไปพูด
ไปแบบพี่เก้เบิ่งไปจังได
ไปแบบพี่เก้ติ
<laughs>
เอ้ยเอ้ยจะเดินทางก่อน เอ้ย
ยาย
จ้า
คือมานั่งเฝ้างัวติ
นางเผางัวแหละ
ขากุดกีมันฮ้อนโพดเลยพักโคมติ
มันฮ้อนก็เลยสิล่ำให้งัวมัน กินหญ้า
ติ
งัวของใครโมตาชัยทำเบหลุน
<laughs>
แม่นามนคืองัวเขามันยาว ไปไม่ไหวมีแต่งัวของเขา อีฉันเองก็ต้องดูให้หลานเหลนโอ้ยโอ้ยเมื่อยละล่ะ
เออ จักงัวผู้ใดบุดูให้หลานเหลนเอ้ยเพิ่นว่าเป็นใด
ไปยังวะ โอ้ยล่ะเอ้ยมาหาหยังก็บ่ได้ว่าจังใดน้อ หาคนอ้อมทงนี้หาบ่อนใดก็บ่เห็นอยู่ บ่ละสามโตดอกน้อง คือความแค้นเมื่อยมาน้อย โอ้ยน้อน้อง ขันเจ้าบ่เสียยายจ้อยนี่ความบ่ดีอย่าเผาว่าเด้อน้องเอ้ยกลับแล้วเด้อจ้าค่ำแล้วหาหยังก็บ่ได้เด้อจ้าบ๊ายบาย
ได้ใส่เบิ่งผลผลตอบรับใส่ได้หลายปานใดใส่ผลตอบรับ
จ้า ได้เท่านี้ละไอ้น้องเอ้ย
ได้แค่เนี้ยโอ้ยหาพี่น้อง
จ้า รับประทานคนเดียวจ้า
ซ้ำนี่พ่อบ่
พอ
อ่าโอเคพ่อก็ไปไป
จ้า
ไปพี่น้อง
มืดแล้วน้อง
มาตามติดชีวิตแม่ใหญ่จอยเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
ตามติดชีวิตแม่ใหญ่จอยแบบมาเบิ่งเพิ่นขุด กุดกีพี่น้อง แต่ผลประกอบการของเราบ่ค่อยดีดอกเพราะว่า <laughs> มัน
ไปเรื่อย
มัน ที่จริงเพิ่นบอกว่า อันถ้ากองขี้ควายนะมันถึงจะมีกุดกีหลายแม่นบ่ แต่กองขี้งัวน่ะมันบ่ค่อยมีดอก
จ้า
ก็เลยแบบค่ำแล้วเนาะพี่น้องค่ำมืดตื่นตาแล้วพี่น้อง กลับบ้านแล้วจ้าพี่น้องกลับบ้านแล้วจ้า
จ้าบ๊ายบายจ้า
ขอบคุณที่แวะมารับชมนะจ้าเด้อเดี๋ยวยาย